สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนมันหุมครับ นี่ก็มานี่ หมายทุ่งนาติดบ่อร้างเหมือนเดิมครับ เหยื่อเขียดครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้นี่ วันนั้นนี่กินดึกครับ หมายนางรำอะ นางรำอยู่ตรงต้นนู้น นู่น นู่น หมายชุดนางรำครับ มันก็เหยื่อเขียดเหมือนเดิมครับนี่ ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้ว รอบก่อนมันกินตรงคันนะครับ แต่ผมเอาไปใส่ไอ้รอบบ่อเยอะนะครับ ไม่ได้ตัวเลย คันนี้ รอบนี้เหยื่อเขียดล้วนๆ เลยนะครับ เหยื่อเขียดล้วนๆ เลยรอบนี้ แต่วันนั้นเหยื่อปู ใส่ปูไปแค่ตัวเดียวเองนะครับ เพราะว่าเขียดมันเหลือเยอะนะครับ ผมก็ใส่ปูไปแค่ตัวเดียวเอง กินครับ กินปูด้วย ขนาดปูตัวเดียวหมายเดียวยังกินนะฮะ แสดงว่ามันก็คงจะชอบปูอยู่เอาเรื่องฮะ หมายนี้ ตอนนี้ก็รอบเดินกลับครับ เบ็ด 50 คันเหมือนเดิมครับวันนี้ ไม่รู้จะได้กี่ตัวครับ รอบเดินกลับนี่ ไม่ได้ยินป๋าตีกินอะไรเลย เนี่ยมาดูรอบแรกครับ มาดูคันนี้เหมือนตึงๆ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าฮะ ดูดิ ฮะ
อยู่ไหม
หมูนะ น่ะ เบ็ดกองงงๆ น่ะ ดึงเข้ามาเข้าน่ะ ฮะ เอ้ย รู้เถอะมั้ง โอ้ เบ็ดโค้ง ดึงเข้าไปเข้านู่น โอ้ เสียดาย ตัวนี้ก็ดูมาได้ครึ่งเบ็ดแล้วนะครับ ยังไม่ได้สักตัวเลยรอบแรกนี่ เดี๋ยวเกาะเหยื่อไว้ใหม่ครับ ดึงนะ แต่เจ้าเขาเดินกลับมันก็ดึงไปที่หวันหลังเนี่ย ที่มันหวันน่ะ อ๋อ อยู่อ่ะ
นั่นนะ ก็ที่ตัวเขามาขอเหยื่อนี่ น่าจะบ่อยู่
เออ
น่าจะเป็นเอี่ยนห้อง
ไม่อยู่เห็นละ โอ้ย อย่างเนี่ยวันนี้ รอบแรกไม่ได้เลย หรือว่าจะกินดึกเหมือนรอบก่อนนะครับ โอ้ เดี๋ยวกอยเหยื่อไว้ก่อน นะครับ ห้อยนะ นะ ไปตัก ตักมาเลย
ว่าตัวจะเข้าไปหน่อย
เดี๋ยวมันจะดิ้นหลุดกัน เข้าเบ้าตาก่อนเนี่ย เหมือนวันนั้นเลยครับนี่ ยามรอบแรกได้ตัวเดียว โอ้โห อย่างนี้ยุงก็หนักเลยเนี่ย โอ้โห โอ้ ยุงแต่ยุงว่ะ เบ็ดเกือบจะหมดหลังแล้วครับ เหลืออีกสองคันเองนะครับ เบ็ด นึกว่าจะบ่ได้แล้ววันนี้ เดี๋ยวต้องลุ้นรอบเช้าแหละ ดูสภาพแล้ว เพราะว่ากลางคืนผมจะมาดูอีกรอบนึงครับ เพราะว่ามันกินดึกอยู่ตรงเนี้ย เช้าๆ บ่ค่อยกินเท่าไหร่ ชอบกินดึกๆ เนี่ย กล้องตะแคร่ฮะ เนี่ย ดูเลย ลอดหูจ้ะ โอ้ย มันน้อยเบื่อ ขีดเดียวแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวเกาะเหยื่อก่อนละ นี่มาดูรอบสองครับ หลังนี้มีอาการ นวบนวบนวบ เนี่ยนะ ฮะ อยู่เนี่ย
ก็ตะกี้มันดิ้นอยู่
ฮะ
ตะกี้มันดึงอยู่เนี่ย
ดึงอยู่ไง ตวงเลย ตวงแล้วก็ลากมา เนาะ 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 มา มา เอา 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 บ่เข้า บ่เข้า
เอาแล้ว
โอ้ ไซส์งามมาแล้วเว้ย อีกะ ปลากินดึกครับ โอ้ ยุง โอ้ ยุงกับจี้สนั่นปัน เรียบร้อย ในถุงอะ ถุงปลาแม่น โอ้ ไซส์งามๆ อยู่นะ 2 ขีด ใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ
สามเหมือนกันนะ
ฮะ
3 ขีดเหมือนกัน
รอบนี้กำลังดูเบ็ดได้บ่กี่คันเอง เอาถุงไปแม่ อ๋อ ครับ ตี เรียบร้อยแล้ว บ่ฮู้ ไอ้หัวบ่ออกเนาะ
บ่รอด
ฮะ กบหายแล้วครับ ได้กบตั๋วใส่ถุงไป ออกห้วยนะ
มันหน่อย
นี่ไหนเนี่ย รูมันอะ
ก้นๆ มันกว่า
ฝั่งไหนนะ
เนี่ย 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 เนี่ย
นี่ฮะ
เนี่ย
กบออกไปเฉยเลยครับ เนี่ย โอ้ย เสียดาย อ่ะ ก็เหยื่อไว้เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ บทสรุปคืนนี้ สองเที่ยว เที่ยวละแต้ม เดี๋ยวไปลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับ ป๋ากินดึกนะครับ หมายเนี่ย รอบแล้วรอบแรกใจก็ได้ตั๋วเดียวนะครับ พอตอนเช้ามานี่ โอ้โห ทั้งหลุดทั้งพัน แล้วก็ได้มาอยู่สามสี่แต้มอยู่ครับ ไปไหนเนี่ย ขังไว้เหมือนเดิม ใช้นักแล้วไหม
นัก
เดี๋ยวขอมัดก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันอีกทีครับ ลุ้นกัน จะได้ตัวใหญ่หรือเปล่า ครับ มาลุ้นรอบเช้าก่อนนะครับ ว่าจะได้ตั๋วหรือเปล่าวันนี้ วันนี้ฝนตกเลย เพิ่งหยุดนะครับ มาสายละ ไม่รู้ว่าป๋ายังอยู่หรือเปล่าครับ เพราะปกติจะมาเช้ากว่านี้นะครับ วันนี้ก็มาสายแล้วครับ ว่าฝนมันตกหนักเลยครับ กำลังหยุดนี่ เหมือนว่าน้ำจะขึ้นมาอยู่หน่อยนึงเลย เมื่อคืนก็มาดูสองรอบครับ รอบละตัว เป็นยังไงครับคืนนี้ โอ้ มีรอยตีครับนี่ สายขึ้นไปพันอยู่นู่น เอ้ย ไม่ได้ตัว ตัวน้อยอะ โอ้ อันนี้เขียดยังอยู่อยู่เลยครับ เดี๋ยวขอย่ามไปดูก่อนฮะ เดี๋ยว ถ้าเจอตัวเลยค่อยถ่ายให้ดูนะฮะ แต่ข้างหน้านี่เหมือนมีอาการนะครับ สักครู่ ข้างหน้า คันเบ็ดหาย นี่ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ จมดิ่งเลย โอ้ ไม่อยู่ หลุดครับ โอ้ย นึกว่าได้ลุ้น มันกินดึกจริงๆ ครับ ป๋าบ่อจุดนี้ โอ้ย หมดสิทธิ์ คันนี้ฮะ มันกินดึกนะครับผม ได้ทำสองรอบแล้ว กลับบ้านก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วครับ เขียดอยู่เหมือนเดิม ขอเก็บเบ็ดไปก่อน หลังนี้ครับ มันจะติด แต่ตายครับ โอ้ อึ๊บ ใส่ว่าเดี๋ยวก็เมื่อคืนเลยนะครับ แต่ตาย ป๋ามันกินดึกนะครับนี่ ใส่เดียวกับเมื่อคืนเลย ขาว ขาวจั๊วะเลย ไปสวิงไปก่อน มากินเพิ่มหรือเปล่า รอลุ้นนะครับ ก็ได้พันบ่ลึกนะครับนี่ เบ็ดกำลังได้นิดเดียว เหลืออีกเยอะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่าครับวันนี้ แกน เนี่ย ดึงเข้าไปในนู่นนะ ตัวนี้มีอาการนะ อยู่หรือไม่ เอ้ย อีกละ เอ้ย หลุด โอ้โห โอ้ย หลุด หลุดดีเยอะ หลุดเยอะมากเลย นี่ก็พันนะครับนี่ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเนี่ย นะ ไม่อยู่อีกละ โอ้ พันหลุด พันหลุดเป็นว่าเล่นเลย โอ้ย ตะขอผมก็บ่ได้ใหญ่นะครับเนี่ย ตะขอก็เบอร์ เนี่ย อ่ะ โฟกัสอีกแล้ว เนี่ย เล็กนิดเดียวเอง แต่ทำไมหลุดง่ายๆ จังเลย คันนี้ดูมีอาการ ปลายเบ็ดโก่งๆ ฮะ อยู่หรือไม่ เออ ไม่อยู่แล้ว นี่ ดึงหลุด ดึงหลุด อะไรเนี่ย โอ้ย วันนี้ เจออะไรครับ ขวางทางเลย เต่านา น่าจะตัวผู้กับตัวเมียแล้วครับ ตามตูดกันมาเลยดิ เนี่ย สองตัว ตามตูดกันมาเลยครับ ตัวผู้มาตัวเล็กๆ <laughs> นะ ปล่อยตัวนี้แหละ เบ็ดก็ใกล้จะหมดละ ปลาได้แค่ตัวเดียวอยู่เลย อ้าว นี่โดนครับ นี่โดน นั่น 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 ปลาดุก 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 หาทาง ไป นี่ไงเนี่ย เอา เอ้ยไปพันปลาล่ำปลาเหลือโอ้ย สวยงามเลยสวยงามเลย ขอเข้าสวิงก่อนนั่นแหละ เอา ติดลึกติดแน่นอยู่อะ ไม่หลุดง่ายๆละเงี้ย โอ้ มันมีเงี้ยงนะครับอันตราย ไอ้ดุก โอ้ยนึกว่าจะไม่มีผลงานละเช้านี้ นี่ ใส่ถุงละ โอ้โห ดุกอะไรไม่รู้เขานี่ ดุกอุยหรือเปล่า เรียบร้อยครับ มัดก่อนมัดก่อน เรียบร้อยของแท้ สองแต้มละ นึกว่าจะได้เที่ยวละตัวครับ <laughs> เบ็ดเหลือประมาณ10 กว่าคัน นะครับให้ไปลุ้นไปชมกัน ว่าจะมีตัวเพิ่มหรือเปล่า อันนี้ก็เหยื่อหาย ไปคันนี้ งุ่น โง้มลงไปข้างล่างนะครับ อยู่หรือไม่อยู่หรือไม่ทำไมมันเงียบกริบอย่างนี้ โอ้อยู่ โอ้อุ้ย ตัวจะขนาดไหนนี่ โอ้ ใสสวย ใสสวยครับ ใสสวย นึกว่าจะไม่มีผลงานนะครับ นี่ กินรอบดึก โอ้ คายป๋าสร้อยออกมาตัวหนึ่ง เนี่ย กินรอบดึก ติดมุมปากเลย อ๋อ พันอะไรเนี่ย โอ้ ติดแค่นี้ก็ยังพันนะครับ นี่ ไซส์งามๆ เลยครับตัวนี้ น่าจะมี 3 ขีดถึง 4 ขีดนู่นแหละ ป๋ากินดึกจริงๆ ครับ เนี่ย นี่ป๋าอะไรเนี่ย โอ้โห ปลาสร้อย อ่ะ เนี่ย ล้างน้ำก่อน นี่ ดู คุ้มค่าแล้วครับเช้านี้ เดี๋ยวเหลืออีกกี่คันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่คัน เหลืออีกสี่คันนะฮะ ไปดูก่อน <laughs> มันจะมีลุ้นหรือเปล่าสี่คันนี้ ตรงนี้มันก็เป็นเนี่ย เป็นร่องน้ำครับนี่ ร่องน้ำออกมาจากบ่อใหญ่ มันน่าจะออกมาหากินอยู่ครับ ก็เลยใส่ไป แต่ก็ใส่ไปแค่สองคันสามคันนี้นะครับ ตรงร่องน้ำ แต่ก็ได้มาตัวหนึ่ง เนี่ย นี่ก็อยู่เหมือนเดิม เขียด โอ้ย ตัวนี้ไม่ทำงานเลย เมื่อคืนก็ได้หลังเนี่ยครับ นี่ ตรงปากข้างบ่อแหละ โอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดก่อน น่าจะบ่มีตั๋วแหละ คันนี้มีอาการครับ นึกว่าจะบ่มีตั๋วแล้วนะ ฮะ มีอาการเฉยเลยครับเนี่ย โอ้ เนี่ย นี่ ดึงก้มไปนู่นนะ เดี๋ยวผมขอหาที่อยู่อะ ตอนนี้มันอยู่ยากนิดนึงครับ นี่คันเบ็ด นี่ สวิงผมก็ไม่ได้เอามานะผมนึกว่ามันจะแบบโดนแล้วนะครับตรงจุดเนี่ยผมก็เอาสวิงวางไว้ตรงตัวเมื่อกี้แหละ อยู่ไหม หลุดครับ โอ้โห หลอกให้กันลุ้นกันเฉยๆ หลุด นี่เรียบร้อยหลุดครับ โอ้โหสัก คันโค้งๆเลย เหลือข้างนอกอีก7 คันหรือเปล่าครับถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะผมใส่ไว้ตรง ร่องน้ำอ่ะ ร่องน้ำนู่นครับหัวบ่อนู่น มีร่องน้ำขึ้นไป ผมก็เลยลองใส่ตรงนั้นดู แต่เมื่อคืนนี่มันตีกินเป็นว่าเล่นเลยนะครับแต่แบบติดนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะยังไงฮะ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันฮะ มีประมาณ7 คัน ตรงจุดนี้ก็ได้3 ตัว ตัวน่าจะห่างแล้วแหละ แต่ก็บ่ห่างเท่าไหร่นะครับก็ได้พอๆกับมันรอบแรกเลยครับนี่ ได้พอก็รอบแรกเลย เดี๋ยวต้องมาใส่ ตรงจุดนี้ครับตรงจุดนี้ปลากินดี ตรงกลางปลาบักกินแล้วครับน้ำให้ ตื้นไปละกับนู่นข้างหลังนู่น ที่มันติด2 ตัวเมื่อคืนนะ ติดตัวหนึ่งเมื่อคืนแล้วก็ เช้านี้อีกตัวหนึ่งครับที่มันตายนะ ตรงจุดนั้นนะครับ ถ้าใส่ก็ต้องใส่ตรงโซนนู้นกับโซนนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูอีก7 คันที่เหลือ ได้เรื่องอยู่ครับนั่น นอนอยู่นั่น1 ตัว7ใส่ไปแค่7 คันเองนะครับ ได้เรื่องอยู่ แต่ว่ามันเปลืองเหยื่อมากครับตรงจุดนี้ เปลี่ยนเหยื่อเรียกเปลี่ยนเหยื่ออีกนะฮะ เรียบร้อยครับนี่ โอ้ยใสงามเลยแหละ นี่ โอ้ เข้ากอตอครับ แบบนี้ไม่หลุดแน่นอน เรียบร้อย โอ้โหเมื่อคืนนึกว่าจะแบบได้เรื่องนะครับ เพราะว่ามัน ตีเหยื่อหายเหยื่อหายอ่ะนึกว่ามันจะมีแต่ตัวเล็กๆนะครับ เหลืออีก3 คัน กว่าใส่ข้างในคันหนึ่งเหยื่อหาย นู่นเขียดมีเหมือนเดิม หลังสุดท้ายก่อน นี่เหมือนเดิมเหยื่อปู นี่ประมาณนี้นะครับหมดเบ็ดละ เดี๋ยวไปสรุปผลกับที่ทำงานนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วครับต้องรีบเก็บก่อน ผลสรุปของ คลิปนี้นะครับ ตอนเช้าได้4 ตัวครับนี่ ปลากินรอบดึกจริงๆครับอันนี้กลางของกลางวันนะครับของกลางวันของ กลางคืน2 ตัว ปลากินรอบดึกจริงๆครับ ได้4 ตัวเลย เสียดายตายไปตัวหนึ่งนะ ไซส์นี่เลยนะโอ้ยงามๆครับ
ตัดมันใส่นี่ก็ได้ลุงครับ ในบอลเห็นไหม
ได้สองตัวมาต่อ
ตัวใหญ่อยู่
มัน ในบ่อนี่มันก็ตัวใหญ่เยอะนะ
ครับตัดมันได้อยู่แต่ใหญ่เหมือนกัน
นี่ปลาดุกมาตวง
บอก นี่เลยบิ๊กอุย
บิ๊กอุย
ปลาดุกมันใหญ่เนาะ
ใหญ่
ผมเนี่ยมันออกหอมถ้าจะพอกัน
มันกว้างอยู่ไปยัง นะ
ผมแล้วเนี่ย
ยังได้ฟิตหมูเหรอ
2 โล
หมานแล้ว
นี่มีอยู่2 โล
2 โล 2 โล
เนี่ยขังไว้ไปที่เรียบร้อยแล้ว ได้อาหารไปหลายมื้อแล้วนี่ <laughs> ไม่ต้องซื้อกินนะ เห็นคนที่โกดังใส่บ่อหลังโกดังนี่ก็ได้มา2 ตัวนะครับ คือตัวนี้เดี๋ยวเอาย่างทิ้งไว้ครับ เพราะมันตายนาน น่าจะมีกลิ่นนะครับ เลยย่างทิ้งไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ช่องคนมันหุมครับ ประมาณ2 โลครับได้อยู่ หมดนี่ คุ้มค่าครับปลากินดึกมากครับ